สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี จังหวัดปัตตานี โดยมีนางสาวจันจิราสุวรรณรัตน์ ประธานชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี กล่าวต้อนรับผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูที่มาร่วมงาน ทั้งยังได้ให้กำลังใจพร้อมทั้งเชิญชวนโรงเรียนเข้าร่วมโครงการว่า โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดี V-Star เป็นโครงการที่ดี อยากให้โรงเรียนเข้าร่วมทุกโรงเรียน เพราะมีประโยชน์ต่อนักเรียนจริงๆ ใช้ฝึกฝนอบรมนักเรียน และเกิดผลดีขึ้นกับนักเรียนจริง ซึ่งขอขอบคุณทุกโรงเรียนที่ได้สละเวลามาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ จากนั้นกัลยาณมิตรสุนิสา วรรณกิจ ผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดปัตตานี ได้ชี้แจงหลักสูตรโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้ชี้แจงหลักสูตรโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ให้กับสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ได้เข้าใจในหลักสูตรและนโยบายที่ถูกต้องชัดเจน ซึ่งบรรยากาศในการปฐมนิเทศ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วน ที่ต้องการร่วมมือกัน ปลูกฝังศีลธรรมในหัวใจเยาวชน เพื่อสร้างสันติสุขและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในพื้นที่ปลายด้ามขวานทองอย่างแท้จริงค่ะ